สวัสดีครับ วันนี้มีอาการยังไงมาครับ อ๋อ อาการลักษณะแบบนี้ มันเป็นลักษณะของกรดไหลย้อนครับ ก็เดี๋ยวหมอจะจ่ายยาให้ไปทานก่อนนะครับ แล้วอาการเป็นยังไงเนี่ยก็ค่อยมาดูกันอีกทีนึง อ๋อถ้าเกิดอาการยังไม่ดีขึ้นหมอจะให้สังเกตแบบนี้นะ ถ้ากลืนลำบากกลืนแล้วก็มีอาการเจ็บ มีการอาเจียน แล้วถึงขั้นอาเจียนเป็นเลือดเนี่ย ก็เป็นอาการที่ต้องสังเกตเยอะๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะ ปวดท้องรุนแรง ถ่ายอุจจาระมีสีดำ มีอาการซีด เบื่ออาหาร น้ำหนักลด อาการพวกนี้ถ้าเกิดขึ้นนะครับ ต้องรีบกลับมาหาหมอโดยด่วนเลยนะครับ